คุณหมอคะแล้วอาการเหงื่อแตกตัวเย็นแล้วก็นอนราบไม่ได้เนี่ยใช่อาการเกี่ยวกับโรคหัวใจไหมคะ
มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่จะเป็นโรคหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันจะต้องมาตรวจหัวใจด้วยครับ
สำหรับใครที่ทำอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เลยกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าวันนี้มาหาคำตอบกันในอยู่กับโลกมีสุขด้วยสุขภาพดีค่ะ คุณหมอคะมีหลายคนถามเข้ามาค่ะว่ามีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็หัวใจเต้นเร็วแปลกๆเนี่ยไม่ทราบว่าอาการเหล่านี้มีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจไหมคะ
ก็จัดเป็นอาการหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่อาจจะบ่งบอกว่าเป็นโรคหัวใจได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราคงต้องอาศัยประวัติการตรวจร่างกายรวมถึงปัจจัยอื่นๆมาพิจารณาร่วมด้วยครับคุณแพร
แล้วอาการแบบไหนบ้างคะที่เราเนี่ยควรจะมาพบแพทย์ทันทีเลย
เราแบ่งเป็นสองกลุ่มอาการครับในกลุ่มแรกที่มีอาการก็คืออย่างเช่นมีอาการเหนื่อยง่ายมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกในขณะที่มีการออกแรงหรือว่าวูบหรือเป็นลมบ่อยนะครับหรือว่ามีอาการใจสั่นนะครับอันนี้ก็จัดเป็น อาการกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือในคนที่ไม่มีอาการแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจยกตัวอย่างเช่นมีสูบบุหรี่จัดมีความดันโลหิตสูงหรือโรคเบาหวานหรือโรคไขมันในเลือดสูงนะครับบุคคลในครอบครัวเสียชีวิตในขณะที่มีอายุน้อยๆหรือว่าเป็นโรคไหลตายอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้อันหนึ่งที่อาจจะต้องมาตรวจหัวใจด้วยครับ
อยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำค่ะวิธีการที่จะดูแลสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงค่ะ
เราต้องพยายามที่จะควบคุมและลดปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับยกตัวอย่างเช่น งดสูบบุหรี่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์งดการทานอาหารที่มีไขมันเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงลดความเครียดด้วยครับ
แล้วอย่างถ้าบุคคลทั่วไปต้องการที่จะมาคัดกรองเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยไม่ทราบว่าค่าใช้จ่ายสูงมากไหมคะ
เรามีแพ็กเกจ Touch Your Heart นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทจากปกติเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับโปรแกรมนี้เนี่ยก็จะมีการตรวจร่างกายมีการซักประวัติโดยแพทย์ผู้ชำนาญการเกี่ยวกับโรคหัวใจรวมถึงมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการและตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจโดยแพทย์ผู้ชำนาญการด้วยครับ
หัวใจมันก็เป็นอวัยวะหลักที่สำคัญของร่างกายอะ
สำคัญครับ
เป็นอวัยวะที่สำคัญมาก น่าจะชื่อเสียงของแพทย์เป็นสำคัญนะคะ
ความปลอดภัยครับ
เลือกจากเครื่องมือแพทย์แล้วก็ความปลอดภัยค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นหกแผนกหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
ศูนย์หัวใจของเรานะครับก็มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ครบครันสามารถให้การวินิจฉัยตรวจรักษาตั้งแต่โรคหัวใจระดับปกติไปจนถึงระดับที่มีความซับซ้อนได้เลยรวมถึงเราสามารถผ่าตัดได้ด้วยนะครับสำหรับเทคโนโลยีของเรานะครับยกตัวอย่างเช่น ซี ที Calcium Score ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการบอกปริมาณของแคลเซียมในหลอดเลือดหัวใจ
แล้วแคลเซียมนี่มันเกี่ยวอะไรกับหัวใจของเราล่ะคะ
ถ้าปริมาณของแคลเซียมเยอะก็อาจจะมีโอกาสในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้มากยิ่งขึ้นครับผม ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องดูการทำงานของคลื่นไฟฟ้าหัวใจใช้ในการวินิจฉัยเลือกหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะครับส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเราเรียกว่าเครื่อง
ค่ะ
Echo เป็นเครื่องดูคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงนะครับเพื่อดูการทำงานของหัวใจการบีบตัวดูเรื่องของโครงสร้างของหัวใจดูลิ้นหัวใจนะครับแล้วก็สมรรถนะอื่นๆเกี่ยวกับการบีบตัวของหัวใจได้ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับคุณแพรก็เป็นเครื่องดูการทำงานของหัวใจ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบพกพานะครับในผู้ป่วยที่มีการเต้นหัวใจผิดจังหวะหรือมีอาการใจสั่นเราสามารถนำเครื่องนี้ติดตัวกลับไปที่บ้านประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเราสามารถนำกลับมาวิเคราะห์เพื่อที่จะดูว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ได้ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าไฮเทคมากๆเลยนะคะ เหมือนมีการติดตามผลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลย
นอกจากนี้นะครับเรายังมีเครื่องตรวจสมรรถภาพการทำงานของหัวใจแบบวิ่งสายพานเพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดด้วยครับคุณแพร
ที่นี่เนี่ยมีทั้งอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามถ้าผู้ป่วยไม่สะดวกเข้ามาติดต่อแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับสามารถปรึกษาแพทย์ออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน vimut ได้เลยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe Mesuk Channel ด้วยนะคะ